ก็จูนเสร็จร้อยหนึ่งคันครับสำหรับคันนี้ครับผมวันนี้เดินทางจาก จังหวัดศรีสะเกษครับวันนี้มาพอเชโดแล้วก็มา คันนี้อีกหนึ่งคันครับถุงทองหนึ่งคันครับผมครับคันนี้ก็ทำเรามา1 ปีแล้วนะครับ คันนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่ากี่ทาง6ทางเลยนะครับสำหรับคันนี้ cross ด้านหลังอย่างละตัวเลยนะครับผมครับทั้งไม่ได้เป็น6ทางครับผมครับ เบส1ทางครับมี mid low เลยนะครับ mid low 1ทางนะครับ mid low แล้วก็มี mid อีก1ทางแล้วก็ มี mid high 1ทางมี high 1ทางแล้วก็มี cross 1ทางครับ6 output แต่ละข้างที่เราใช้กันนะครับสำหรับคันนี้ครับถือว่าจัดเต็มอีกหนึ่งคันครับ power ก็เป็นตัว 25K นะครับผมครับ คันนี้ลูกค้าน่าจะซื้อตู้ไปแล้วก็เราก็มาโมแบบใส่ให้นะครับผมเห็นไหมครับ ตรงกลางเป็นตู้ mid low ครับ mid low หน้าเปิดครับ mid low ก็ช่วยด้านความหนาเสียงมีสุขภาพมากขึ้นนั่นเองนะครับผมครับ ทั้งสองฝั่งซ้ายขวานะครับผมครับ คันนี้ ดู power กันเป็นยังไงบ้าง power ก็จะเป็นตระกูลพวก A Pro ทั้งหมดนะครับรับประกันครับ A Pro ไม่ได้ใจแน่นอนครับ A Pro แล้วก็จะมีตระกูล 94ครับเป็นพวกตระกูล3เฟสทั้งหมดเลยนะครับคันนี้ครับผมครับ ถือว่าโหดๆอีกหนึ่งคันครับผมสำหรับคันนี้ เราก็ทำการเดินระบบให้สมบูรณ์ครับผมครับ cross ก็2ตัวครับหน้าหลังครับอย่างละตัวนะครับ ว่าเป็น system ที่ใหญ่พอสมควรครับมาดู ข้างหน้าครับข้างหน้าก็เหมือนกันครับอยู่ข้างหน้า ก็มี mid low ที่เราทำให้ใหม่ครับเห็นไหมครับอยู่ข้างล่างนะครับตู้เสียงกลาง2ใบก็เป็น mid นะครับผมครับแล้วก็ มี mid high อยู่ตรงกลางก็ mid อยู่ข้างบนก็เป็น horn ครับผมครับประมาณนี้สำหรับ คันนี้ครับผมครับ ก็จูนเสร็จแล้วก็เดินทางกลับบ้านครับผมครับก็การจูนก็เป็นหนึ่งขั้นตอนที่ เรามาดูระบบว่ามันเกิดอะไรขึ้นมีปัญหาอะไรหรือเปล่าในการใช้งานครับผมครับถามว่าจูนรอบแรกจูนรอบใหม่เนี่ยมันต่างกันเยอะไหม คือมันก็ต่างกันเรื่องโทนครับเพราะว่าหนึ่งแหละลำโพง อาจจะมีการ ทำงานและทำให้กระดาษมันเข้าประสิทธิภาพได้แล้วก็บางความถี่ที่เราดึงลงไว้น่ะ ทีเนี้ยมันอาจจะมีแล้วอาจจะเกินแล้วตัวเนี้ยเพราะว่ากระดาษมันเริ่มอยู่ตัวแล้วก็บางความถี่ที่ไม่มีน่ะ ตอนเนี้ยมันอาจจะมีแล้วเพราะว่ากระดาษมันทำงานได้ปกติแล้วนะครับผมสำหรับตอนนี้ครับผม การจูนระบบก็ เป็นหนึ่งขั้นตอนครับที่ เราทำแล้วก็ผมบอกตลอดว่าการจูนระบบเนี่ยมันแค่ปลายเหตุเลยครับ ต้นเหตุจริงๆเนี่ยอยู่กับนู่นครับตู้ลำโพงการวางดอกลำโพงการอะไรทุกอย่างมันถูกต้องตามทฤษฎีหรือเปล่า ถ้าถูกต้องตามทฤษฎีเนี่ยเราแทบไม่ได้จูนครับมันดังเองอัตโนมัติของมันแต่ถ้าเราวางผิดอะไรหนึ่งอะไรอย่างเนี่ยมันก็ไม่ดังครับผมครับ มันก็ผิดสูตรลักษณะของมันครับเช่นเสียงกลางออกข้าง180องศาเนี่ยถ้าเราวางดอกลำโพงตรงตามความถี่ที่ต้องการตรงตามทฤษฎีเนี่ยยังไงออกข้างไม่จำเป็นต้องจูนก็ออกข้างครับเปิดปุ๊บออกข้างทันทีเลยเพราะว่าเราไปทำการวางแผนวางระบบให้ถูกต้องทุกอย่างนั่นเองครับผมครับสำคัญมากนะครับการวางระบบทุกคนอย่ามองข้ามไม่ใช่ว่าเฮ้ยอันนี้ไม่ดังเราเพิ่มอันนี้ไม่ดังเพิ่มมันไม่ใช่มันเกิดจากลำโพงมันเฟดกันเองในระบบนะครับผมครับก็พยายาม เก็บดูเก็บรายละเอียดดูว่าเป็นยังไงครับผมครับ ในอย่างอันเนี้ยคันเนี้ยเห็นไหมแหลมสองฝั่งที่ขวาเนี่ยถามว่า fade ไหม fade นะครับ แต่เราก็พยายามให้ fade น้อยที่สุดครับโดยใช้ตัดความถี่ที่ กินมุมไม่กว้างเพราะว่าให้เขาทำงานแค่นั้นครับผมครับ horn เห็นไหมครับ horn อยู่ข้างกันครับผม horn จะไม่ได้อยู่ข้างกันเพราะว่ามันเป็นความถี่สูงครับ ดอกที่ห่างกันเนี่ยยิ่งตัดความถี่ได้ไม่ดีนะครับผมเราต้องระมัดระวังด้วยครับผมครับ ในการตัดความถี่ครับอย่างคันนี้ก็6ทางครับ mid low ครับผม mid high high แล้วก็ horn ครับผมครับถือว่าเป็นคันที่เราออกแบบมาสำหรับคันนี้ครับฟังเสียงดูครับ
อีหลี คนดีที่ใจเฝ้าหวัง เหตุงานสายบัตรเติมใจน้องใกล้หมดตัง เอาไว้มือใดว่าง
สังเกตง่ายๆครับถ้าเครื่องในที่จูนถูกต้องแล้วก็ เสียงเปิดเพลงแบบนี้ได้เนี่ยดังดีครับส่วนมากเนี่ยเครื่องเสียงบ้านเราเนี่ย จะแพ้เพลงที่เป็นเนี่ยเพลงเนี้ยแพ้ครับส่วนมากจะเปิดเพลงเล่นสดกันครับผมส่วนมากครับ ถ้าเพลงนี้ได้เนี่ยยังไงก็เสียงดีครับ เพราะเพลงตัวนี้มันละเอียดมากเลยนะครับ
กินข้าวและยัง อีกครั้งกับคำถามนี้ เป็นห่วงอีหลี คนดีที่ใจเฝ้า